นี่ครับ บรรยากาศ สะพาน ข้ามแม่น้ำตะโกครับ โอ้ลมแรงมากๆเลย ช่วงนี้ โดรนบินส่ายไปส่ายมาเลยครับ พอดีมีโอกาสได้ไปเที่ยว เพราะว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเตะฟุตบอล ที่ แถวปากตะโกครับ บรรยากาศบนสะพาน กับวิวสวยๆงาม สะพานข้ามแม่น้ำตะโก ช่วงรอเวลาก่อนที่จะแข่งฟุตบอลครับ ก็เลยไปเก็บบรรยากาศ บนสะพานนี้มาให้ชม อยากไปหลายครั้งนะครับ แต่ไม่ได้ไป ไม่ว่างที่จะไปเลย ช่วงที่ถ่ายก็ประมาณเที่ยงกว่าๆ เกือบบ่ายแล้ว อากาศก็กำลังดีครับ ร้อนๆ ไม่มีเมฆปกคลุมอะไรมากมาย นะครับ มองไกลๆไปก็เป็น ทะเล ทั้งทะเลมีทั้งภูเขา เย็นๆน่าจะอากาศดีครับ ผมต้อง ไป ทำงาน เลยไม่ได้อยู่ถึงตอนเย็น วิวสวยๆ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขา ฝั่งหนึ่งเมื่อกี้ก็เป็นทะเล ครับวิวสวยๆบรรยากาศดีๆที่น่าไปถ่ายรูป ว่างๆก็ไปถ่ายรูปกันได้ครับตอนเย็นๆหรือไม่ก็ช่วงที่แดดไม่แรง อยู่อำเภอทุ่งตะโกครับจังหวัดชุมพร ที่นี่ ก็ เดินทางมาไม่ยากครับตั้ง GPS ว่าสะพานข้ามแม่น้ำตะโก ก็จะมาถึงตรงนี้เลย แล้วก็จะได้มา ดูบรรยากาศสวยๆ ที่สะพานนี้กันครับ ช่วงนี้ก็ แม่น้ำนิ่งมากครับไม่มีเรือออกมา ไม่ยาวเท่าไหร่ครับสะพานนี้ แต่บรรยากาศสวยงาม เมฆไหลข้างบนเห็นชัดเลยครับ เป็นเงาสีดำๆเลย เพราะว่าตอนบินนี่ลมแรงมากครับตอนที่บินโดรนขึ้นไปถ่าย แถวๆนี้ก็น่าจะเป็นพวกหมู่บ้านชาวประมง ออกหาปลากันเหมือนกันครับ มีเรือจอดอยู่ที่บ้าน แต่ละหลังแต่ละหลังเต็มไปหมด แนวตรงกลางสะพานเลยครับตรงนี้ นี่ก็บรรยากาศฝั่งภูเขา ริมสะพานแนวเส้นตรงไปเลย รถจะไม่ค่อยมากครับตรงนี้ ก็มีมาเรื่อยๆ แถวๆนี้ก็จะวิวสวยๆมีเยอะครับไปเกาะพิทักษ์ อะไรแถวนี้ มีโฮมสเตย์มีอะไรต่ออะไร ให้พักผ่อนต้องลองไปติดต่อดูครับผมอาจนี้ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาให้ มีโอกาสแค่ได้แวะไปเที่ยวเฉยๆ ก่อนแข่งบอล ครับวิวสวยๆ เอามาฝาก ผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ